สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดขอนแก่นจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมแปลงของเกษตรกรในโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ พิกัดแปลงของพี่บัววรศรีสุนามนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นหนึ่งแปลงตัวอย่างให้กับเกษตรกรอีกหลาย ๆ ท่าน นะฮะ ตอนนี้เราไปเยี่ยมชมสวนของพี่บัววรกันเลยนะครับผม
ผมนายบวรศรีสุนามครับ พิกัดของแปลง บ้านสวนบวรก็อยู่บ้านเลขที่544ตำบลกุดน้ำใส หมู่1อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ไอ้พื้นที่ทั้งหมดของพื้นที่ตรงนี้มีทั้งหมด8ไร่ครับ แต่ว่าเข้าร่วมโครงการ3ไร่ได้พิกัดการขุดสระ 2,100 คิวดินครับ ขนาดของสระประมาณ20 คูณ 52ครับสระลึกประมาณ4เมตรครับ เหตุผลที่เข้าโครงการนั้นบ่ครับ ก็คืออยากเฮ็ดให้มันเป็นศูนย์เรียนรู้ของคนรุ่นใหม่ให้เพิ่นได้รู้ว่าการเกษตรเฮาเฮ็ดจั่งใดแหน่ มาจั่งใดแหน่ อยากสิเฮ็ดผลักดันให้สมบูรณ์แบบ ต่อยอดจากทฤษฎีใหม่ ประยุกต์ให้มันเป็นคล้ายๆโคกหนองนากับทฤษฎีใหม่มาเฮ็ด จนได้เกิดว่าคำบ้านสวนขึ้นเนี่ยครับ ผลผลิตที่ได้จากสวนนะครับ ก็เป็นการว่าให้มีอยู่มีกิน ให้ได้ฝากพี่ฝากน้องเป็นของต้อนนะครับ ผู้ใดไปผู้ใดมา ก็สิได้เก็บฝากเก็บต้อน เก็บใส่ในบ้านสวนครับ ที่ได้ใส่มาแปรรูปอาหารคือใส่ผักเกี่ยวของทั้งหมด แบบไร้สารนะครับ มีครบหมดทุกอย่างครับ บ่ได้เน้นขายครับ เน้นให้มีอยู่มีกิน มีแจกมีต้อน เพราะว่าบ้านสวนนี่ เฮ็ดเพื่อให้คนมาตุ่มมาโฮมกันได้ทุกคนได้มาได้กินได้ต้อน บ่ได้เน้นเชิงว่าขายผักครับไอ้พืชผักที่ลงในสวนมันก็สิมี ของที่ใช้ในครัวเรือนที่จำเป็นที่ขาดบ่ได้นะครับพริกบักเขือ มะเขือเทศ ทางด้านปศุสัตว์ก็สิเริ่มจากไก่นะครับ ไก่ไข่ ปลานิลปลาบึกคอกกบคอกหอยครับ เฮ็ดแบบให้มีทุกอย่างอยู่ในแปลงนะครับ ในบ้านสวนนี่ผม ผมรับจัดงานเลี้ยงเป็นกลุ่มรับเฉพาะครับผู้ใดไปได้มาสิมีอาหาร เมนูเด็ดของบ้านสวนก็มีปลาลุยสวนปลาราดพริกปลาหนึ่งบักนาวปลาทอดกระเทียมพวกยำแหลกตำแหลกนะครับ อาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละครับ สามารถที่มาเป็นทีมมาคณะอิหยังก็ติดต่อผ่านเพจบ้านสวนบวรได้ครับเบอร์โทรผมก็ 0951982548 อยู่นี่ยินดีต้อนรับทุกกลุ่มทุกคณะครับ มีอาหารเครื่องดื่มไว้บริการ บ่ต้องแล่นไปซื้อกินได้มานี่สิหาให้อยู่ให้กินมีเต็นท์ให้นอนครับ มี Wi-Fi ให้ มีแอร์มีเน็ตให้พร้อม ก็สามารถแวะมาเบิ่งมาเรียนรู้ หลายๆอย่างที่ในฟาร์มเฮามีนะครับ